สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพลายใบทองนะคะ วันนี้พาเด็กๆมาอาบน้ำกันค่ะแม่ๆนะคะ โอ้โหอาบน้ำยามเย็นค่ะแม่ๆจ๋าโอ้โห <laughs> โอ้โหอันนู้นเชือกไหนเนาะไปไกลจังเลยนะคะ เอาพี่ใบ พี่ใบว่ายน้ำเป็นกับเขาไหมนะ ใบทองเป็นไหมเนาะ <laughs> มินนี่จะพาพ่อมุดแล้วมินนี่ อาใบยังเดินอยู่ค่ะใบยังเดินอยู่ค่ะ อาใบทำไม เหมือนอึ่งอ่างจังเลยหนูฮะ อามุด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  อาใบมุดเออ <laughs> ว้ายมินนี่มินนี่ น้องมินนี่แม่โดน้องนำโชคนะคะป้าคำหมื่นนะคะพี่ใบทองแล้วก็สุพจน์แล้วก็พี่ พายป๋องนะคะ เดี๋ยวรอชมเวลาเขาขึ้นมานะคะแม่ๆ <laughs> พี่ใบเขาก็จะนิ่งๆนะเออมินนี่นี่พาพ่อมุดแล้วมุดอีก <laughs> พ่อจะพาขึ้นแล้วพ่อจะพาขึ้นแล้ว อ่ะพี่ใบพอแล้วพี่ใบ โอ้โหพ่อเปียกเด้อตีลังกาเด้อพ่อเอ้ย พอแล้ว <laughs> พี่ใบพอแล้ว ใบพอแล้วให้เขาลงไปบ้าง ดูดูน้องมินนี่ยังไม่พออีกนะดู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 เธอดูลูกสาวเธอ มาเด้อมาเด้อ โอ้ยดูดูจูจุบกันโอ้ยจูจุบกัน นี่นี่นี่ อ่ะใบมาเด้อ เสร็จแล้ว โอ้โห ใบอิ่มอะไรมาเนี่ย ใบไปลงน้ำแป๊บเดียวใบอิ่มอะไรมา ฮะ
ไม่ได้
โอ้ย กินน้ำอิ่ม กินน้ำแล้วพุงกลางเลย ฮะ ไปแล้ว อิ่มตลอด กินตลอด อิ่มตลอด เสร็จเรียบร้อย <laughs> ก็จะมีแบบเชือกอื่นๆเขารอ
ไก่อลองมีมันปลิอ่ะ
กระดองไป
อันนั้น อันนี้
เชือกอื่นๆเขาก็รอนะคะ รออาบน้ำนะคะ <laughs> โอเคค่ะ สดชื่นนะคะ ยามเย็นเนาะนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ อุ้ยหนูน้องขวัญมาแล้ว น้องขวัญมาแล้ว โอ้ยเป็นภาพที่สวยมากเลยมุมนี้ โอ้เชือกนูนพลายเอกสิทธิ์ น้องขวัญเงิน ขวัญเงินไปอาบน้ำ ขวัญเงินไปอาบน้ำ โอ้ยไปอาบน้ำไป
น้องไอ้สู้อยู่ดอกกันลักนะ น้องไอ้สู้อยู่ดอกวันไรสด
<laughs> โอเคค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ